สวัสดีครับ FC
ไฟทำไมลูก
นะ เราก็มาอยู่ที่บ้านเขียวนะ FC ทุกท่านนะ เบื้องต้นนะ ก็ให้พี่ชายคนบ้าเห็ดเนี่ยย้ายนะ ย้ายที่ทำกับข้าวออกจากตรงนี้ เพราะว่าในตัวเพดานเนี่ยมันเริ่มดำแล้วเนาะ หลอดไฟอะไรต่างๆ เริ่มดำแล้วนะ FC ก่อไฟตรงนี้มันไม่ได้ ก็เลยให้เพิ่นย้ายออกไปทำที่อื่นก่อน เนี่ยมันเสียดายบ้านนะ มันทำมาตั้งเยอะ มันก่อไฟข้างในนี่ดำหมดนะ FC เดี๋ยวทำห้องครัวให้เนาะ เราก็ซื้อท่อมานะ FC ซื้อท่อประปามาใหม่นะ ซื้อมาห้าเส้นน่าจะเพียงพออยู่ ซึ่งตอนแรกผมว่าถ้าเกิดมันย้ายไม่ได้ก็ต้องไปซื้อท่ออันนี้เพิ่มอีกนะ FC นี่นะ เดิมทีมิเตอร์น้ำอยู่ตรงนี้ นี่มิเตอร์น้ำมันอยู่ตรงนี้
ตาเขาบอกว่าเขาจะเข้ามาตอนไหน
เขาบอกอีก 10 นาทีเขาจะมา นี่มิเตอร์น้ำอยู่ตรงนี้นะ FC นี่ แล้วก็เลย อันมิเตอร์น้ำเนี่ยมันเป็นท่อเก่าบ้านหลังโน้นนะ FC เราต่อมาจากบ้านหลังโน้นอีกทีน้ำนะ เราก็เลยจะให้เขาเนี่ย เอามิเตอร์ออกตรงนี้นะ แล้วก็ย้ายมิเตอร์มาตรงนี้ เพราะว่าเราจะต่อจากตรงนี้เข้าก๊อกนี้เลย แล้วก็ไปใส่ก๊อกเพิ่มให้เป็นก๊อกด้านหลังบ้านนะ เพิ่มก๊อกน้ำให้อีกหนึ่งก๊อก นี่ เราจะต่อมาใส่ตรงนี้เลยนะ FC นี่ นี่ เราต่อมาตรงนี้เลย นี่ เราต่อใส่ก๊อกนี้เลยนะ
ตาต้องเช็ค
เราจะต่อ
มันท่อนะมันอันใหม่หรืออันเก่า ท่อที่เราจะต่อเนี่ย
ท่อที่เราจะต่อนี่ก็อันใหม่สิ นี่บ้านหลังเราทำเลยนี่
ไม่ใช่ รู้แล้ว แต่ว่า ระบบข้างหลังตรงนี้
<coughs> ระบบข้างหลังนี่ก็ใหม่ เราทำใหม่หมด
เราไม่กลัวอะไรเรานี่ เรากลัวมันแตกตรงนี้นี่ ตรงนี้นะต้องตัดออกเลยนี่
นี่เราจะตัดตรงนี้
นี่ตัดออกเลย
นี่ ตรงนี้เราจะตัดแล้วก็ใส่ก๊อกตรงนี้เลย ใส่ก๊อกน้ำตรงนี้ จบ ถ้าเกิดมันท่อ PVC เราเหลือ เราก็โยงก๊อกน้ำไปถึงตรงโน้นก็ได้ เอาใส่ตรงนี้ก็ได้นี่ รื้อ ขุดขุดขุดตรงนี้เนี่ย ใส่ก๊อกน้ำตรงนี้นี่
ไม่ใช่ ตัวนี้นะตัดออกเลย นี่เป็นเชื่อมท่อบ้านเก่านะ
เออ นั่นแหละก็จะตัดออก ใส่ก๊อกน้ำตรงนี้แล้วก็ตัดฝั่งโน้นออก
ต้องให้เขาเทสดูก่อน
นี่ เริ่ม
ก็ที่ไหนเลย ติดเลย ไม่ต้องเอาเปิดตู้
เออ ก็ที่นี่ นี่
เดี๋ยวจะตัดทิ้งเลย
ก็เลยตะกี้เจอเด้อมาเปิดตู้
เป้ ไปหาเสียมมาไป มีเสียมหรือเปล่า เอากินก่อนก็ได้
ข้าวมากินข้าวก่อน
หาเสียมมาขุด
เสียมปะพิมพ์ไป
น้ำพิมพ์ไม่อยู่
นี่
นี่ต้องตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้คือตรงนี้คือตรงระบบ อันนี้น้ำไปบ้านเก่าอันนู้น ถ้าตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้ดูก่อน แล้วก็ให้เขาวางระบบเลยดูซิว่า
ถ้าไปเจาะเจในมิเตอร์ไม่อันเดอร์มันลุกไปทุก
ตรงโน้นไม่ต้องเอาน้ำไปแล้ว ตรงโน้นน่ะ ปอ
ปิดจะได้ปิดใต้ดี
ตัดทิ้งเลยฝั่งโน้นน่ะ ฝั่งโน้นเดี๋ยวทำบ้านทำอะไรใหม่ ค่อยเดินระบบใหม่ ระบบเก่าน่าจะใช้งานไม่ได้แล้วล่ะ
ตรงโน้นเดี๋ยวเราจะทำของเราต่างหาก เดี๋ยวเราค่อยเดินระบบใหม่นั่นน่ะ เดี๋ยวให้
นี่เดี๋ยวเอาก๊อกน้ำให้ใส่ตรงนี้เลยแหละ ก๊อกน้ำไม่ต้องทำอะไรมากนี่ ตรงนี้เลย
ที่ตั้งห้องครัวต้องตัดตอกเดอะอยู่ในมันก็
นี่ใส่ก๊อกน้ำตรงนี้ ตัดตรงนี้ทิ้งแล้วก็ใส่ก๊อกน้ำเลย จบ
ก็ใส่ก๊อกน้ำตรงนี้นะ ให้ลุงแกล้าง ให้ลุงแกซักผ้าตรงนี้นะ
เดี๋ยวเอาเสียมขุดใส่ เดี๋ยวฝังท่อตรงโน้น เดี๋ยวยืมเขามาก่อน หายืมเสียมยืมอะไรก่อน ตัวนี้ไม่ต้องขุดแล้ว เดี๋ยวตัดทิ้งตรงนี้เลย
ก็ตัดตรงนี้เลย
ตัดทิ้งตรงนี้เลย แล้วก็ใส่ก๊อกตรงนี้เลย
หรือเปล่า
เอามา ค่อยเอามาอยู่อุปกรณ์นะ เดี๋ยวตรงนี้ก็ตัดทิ้งฝั่งโน้น แล้วก็ใส่ก๊อกน้ำตรงนี้เลย จบ
ไปห้ามปืนเด้อ แซงสะเดีย
ใส่
ห้ามปืนเด้อ อามันเดีย
ใส่ก๊อกน้ำตรงนี้แหละ
เข้าใจ
ฮะ เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่มานะ อีก 10 นาทีบอกงั้น นี่ระบบก๊อกน้ำอะไรก็ต่อไว้หมดแล้วนี่ นี่ FC นะ ก็จำเข้านี้เลยนะ จำระบบเข้านี้เลย นี่จะต่อเข้าตรงนี้เลย ตรงนี้แหละ FC อ่ะ โอเคครับผม เดี๋ยวเดินระบบ เดี๋ยวถามเจ้าหน้าที่อะไรก่อนว่าได้หรือเปล่า ผมจะวางท่อไว้ตรงนี้นะ เขาจะย้ายมิเตอร์มาตรงนี้ให้ได้หรือเปล่า ถ้าเกิดเขาย้ายมาตรงนี้ได้ก็โอเคเลย จะได้ไม่ต้องเดินท่อไกล เพราะผมซื้อท่อมาน้อย ถ้าเดินจากตรงโน้นมานี่นะ มันจะเปลืองท่อ นี่ทางที่ดีก็เลยลัดมาในนี่เลย ให้เขาตั้งมิเตอร์ตรงนี้ นี่ตั้งมิเตอร์ตรงนี้นะครับ นี่ เอามิเตอร์ใส่ไว้ตรงนี้เลย แล้วก็นี่ประมาณสามเส้น ถ้าใช้จริงๆ จากนี่ไปถึงท่อตรงนั้นนะ สามเส้นจบเลย
นี่ไงบ้านเอิร์ธเนี่ย แม่ทำให้แล้ว ได้เมียก็พาเมียมาอยู่หลังนี้
อ่ะ โอเคครับ FC
ตอนสายเหรอ
ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้เนาะ
นี่
นะครับ
เมียมาอยู่ตรงนี้ บ้านนี้ ส่วนลุงก็ให้มันไปอยู่วัด